สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดินทางมาฮอดแล้วครับผมเดินทางมาฮอดแล้ว บ้านหนองงูเหลือมครับ อำเภอเบญจรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ครับ เวทีกำลังตั้งครับ กำลังติดตั้งเวทีให้กับพี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ แดดเป็นฮ้อนๆจักหน่อยหนึ่งครับ แผนกผู้อยู่เบื้องหลัง เครื่องปั่นไฟ บรรยากาศสถานที่กว้างเลยครับมึง สถานที่กว้างเลย อืม รถลำโพง คาดว่ายังจอดบ่ทันได้แล้ว คันรถบ่ติดรถบ่คามันก็ เร็วครับง่าย บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ป้าดบรรยากาศพี่น้องกว้างบักคักเลยพุ่น เต็มที่เลยมื้อแลง สนามพื้นที่ดีมาก สนามฟุตบอลครับ สนามฟุตบอล โอ้ แสดงว่ามีการแข่งขันกันไวๆอยู่ตัวนี้ ว่ารู้ยังยังอยู่นี่ อันนี้คือดอกหยังนี่ตีนเป็ดหรือเปล่าเนี่ย บ่แม่น บ่ไปใกล้ดอกคือแม่น้ำเกี้ยงนะ อ่ารถพระก็มาฮอดแล้ว เออบทจั่งซี้ได้แม่ว่าเฮ็ด ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <coughs> ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเห็น ผัดหยังน้อแม่นุ่ยมื้อนี้ อู้ น่ากิน เป็นตาแซ่บขนาดเลย อาหารน่ากินมาก พู้น ป๊าดแนวขูดบักหุ่งคือทันสมัยแท้วะ จับถังเลยตอนนี้สวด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  เอาคือเฮ็ดดีแท้วะ หม้อนี้แม่นหยังน้อหม้อนี้เนาะ ป้วนเปี้ยนครัวกันมื้อนี้ ป๊าดกับข้าวเตรียมมื้อแลง เนื้อล้วนๆเลยครับมื้อนี้ เนื้อหมู อย่างเอร็ดอร่อย ครับนี่เครื่องครัวครับ เครื่องครัว ตำ เครื่องตำ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม